ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนเรื่อง อ่า เป็นเป็น อี พี ที่สองนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง แบบจำลอง อะตอม ของ Bohr นะครับ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่า ตอนแรกเลยเขาบอกว่า Bohr เนี่ย Bohr เขาบอกว่า แบบจำลองของเขาเนี่ยมันมีการจำลองมาจากดาวเคราะห์ ที่มันมีดาวฤกษ์ใช่ไหมเป็นวงโคจรระบบสุริยะอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าคืออะไรมันก็คืออย่างนี้ นี่คือดาวฤกษ์ใช่ไหม มีเส้นวงโคจรเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนอะไรเงี้ย เข้าใจใช่ไหมเออ ซึ่ง อันเนี้ยจริงๆมันคือดาวฤกษ์ และไอเนี้ยคือ ดาวเคราะห์ ถูกไหม ซึ่งดาวฤกษ์เขาแทนเป็นอะไรดาวฤกษ์เขาแทนเป็น นิวเคลียส แล้วดาวเคราะห์แทนเป็นอะไร อิเล็กตรอน อืม โอเคนะครับ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ระดับพลังงานแต่ละชั้นเนี่ยมันต่างแตกต่างกัน ก็ถ้าสมมติเราเทียบอันนี้อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเทียบให้แบบดูง่ายๆ สมมติ คิดว่า อันนี้เป็น อะไร อันนี้เป็น sun อ่าเนี่ย สมมติคุณมีอย่างนี้ อ่ะดวงอาทิตย์ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย อ่าอย่างนี้ก็ได้อ่ะ สมมติอันนี้คือ sun แล้วเนี่ยก็คือ อะไร Mercury แล้วสมมติอันนี้ข้ามขั้นตอนอันนี้เป็น สีเขียวแล้วกัน สีเขียวเป็น อ่า Earth แล้วกัน คิดว่าแรงที่ไอเนี่ย Sun ดูด Mercury กับ Sun ดูด Earth มันแรงเท่ากันปะ คำถามคือเนี่ย คำถาม Sun ดูดกับ Mer กับ Sun ดูดกับ Earth เท่ากันไหม คำตอบก็คือ แรงดึงดูด ไม่ เท่ากัน ก็หลักการเดียวกัน ฉะนั้น เราแทนนี้เป็นอิเล็กเป็นนิวเคลียสนะครับ เป็นอันนี้ e ลบ อันนี้เป็นนิวเคลียส อันนี้เป็น e ลบใน n เท่ากับหนึ่ง อันนี้เป็น e ลบในลำดับชั้น n เท่ากับสองนะครับ มันก็ไอ้นี่ก็จะถูกดึงดูดมากกว่าไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ซึ่งถามว่าเพราะอะไรก็มันมีสูตรมันจะมีการแปลมาจากโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ คือ มันจะมีสูตรของอันนี้นะครับของ Bohr เขาจะบอกเลยว่า อ่า นี่นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ M V R เท่ากับ N H ส่วนสองพายนะครับ นี่คือสิ่งที่เขานี่คือสิ่งที่ Bohr บอก โบ บอกมา แล้วเขารู้แต่ไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่รู้ว่า N คืออะไร ไม่รู้ แต่ว่า เอ่อจะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เขามาบอกว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาบอก แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องรู้ดีกว่า อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง อันนี้คือนิวเคลียสใช่ไหม มีวงกลมล้อมรอบ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอน อ่ะ ทีนี้ไอ้ระยะห่างอันเนี้ย อ่าไอ้เนี่ยเขาจะกำหนดว่ามันคือรัศมีของวงกลม รัศมีวงกลม ซึ่งก็คืออะไร R ถูกไหมนี่คืออิเล็กตรอน นี่คือนิวเคลียสแล้วกัน P บวกก็ได้ เออ P บวกก็ได้ เขียนให้มันสั้นๆ อ่ะอ๋อ แล้วก็ในกรณีที่ต้องใช้อะตอมของไฮโดรเจนนะครับ อ่ะ นี้เรามาดูกันดีกว่า อันนี้คือไอ้ไอ้รูปเนี้ยคือรูปที่เราได้ออกมาใช่ไหม คำถามคือไอ้ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรบ้าง เนี่ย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 คืออะไร มันคืออะไร อ่ะ เรามาดูกัน เดี๋ยวขอย่อรูปก่อนนะครับ ย่อรูปแป๊บหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ M คืออะไร M คือมวลอิเล็กตรอน มีค่าเท่าไหร่ล่ะ มีค่า เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ดนะครับ หน่วยกิโลกรัม V V คือ velocity นะครับ R คืออะไร R คือตัวนี้ N คือเราเราจะกำหนดว่ามันคือจำนวนไม่ใช่จำนวนระดับชั้นแล้วกัน ระดับชั้นนะครับ เช่น n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย h คืออะไร ตัวเดิมเลย ค่าคงที่พลัง อันนี้ขอละไว้นะครับ ไม่ไม่เขียนแล้วนะว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้นิดหนึ่งดีกว่าอ่ะก็อันนี้ก็คือขอโทษนะ อันนี้คือระดับชั้นตัวตัว n ใช่ไหมสองพายก็คืออะไร เส้นรอบวงอืมสองพายคือเส้นรอบวงนะ แล้วก็ทีนี้เราจะมีสูตรอยู่ว่าเนี่ยถ้าเราอยากดูอยากรู้อะไร เราอยากรู้ F ที่ดึงดูด มันจะมีสูตรอยู่ว่าอะไรนะ F เท่ากับ K Q หนึ่ง Q สอง ส่วน R กำลังสอง ซึ่งมันก็คืออะไร เรากำหนดให้มัน Q อ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือ มันคือ action กับ reaction ใช่ไหม เพราะว่าอันนึงเป็น อันอันนึงเป็นแรงที่ไอ้นี่ดึงไอ้นี่กับไอ้นี่เป็นดึงไอ้นี่ฉะนั้นเป็น action reaction ถูกไหมอืมอ่ะก็ไปบวก e ลบกับลบ e ลบเป็นแรงนะครับ ส่วนตัวเดิมเลย r กำลังสองแล้วเนี่ย เรารู้ว่าเราเราเราไอเนี่ยคือเราจะรู้ว่าอะไร action เท่ากับ reaction อ่า เดี๋ยวบอกไม่ได้ บอกว่า จากกฎ จากกฎข้อสามแล้วกัน เออ ไม่ไม่จะไม่ไม่ถือแล้วกันว่ามันคือกฎอะไร อ่าเนาะเราจะรู้ว่า K E กำลังสองเท่ากับอะไร K E กำลังสองส่วน R กำลังสอง อ่า เนี่ย ทีนี้ใช่ไหม เรารู้แล้วว่า F คืออันนี้ ซึ่งอันนี้มันเท่ากับ เอ็ม เอ แล้วก็มันเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R อันนี้คือการที่เอาสมการ อ่าแล้วก็ข้อสองมารวมด้วย เนาะ ข้อสองก็คืออันนี้ เออ รวมกันปุ๊บก็ได้ไอ้สมการนี้ ทีนี้ก็จะรู้ว่า K กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสอง เอ็ม วี กำลังสอง R ทีนี้สุดท้ายแล้วก็จะสามารถสรุปได้ว่า เค อี กำลังสองส่วน เอ็ม วี กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ R นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว E กันดีกว่า E คืออะไร E คือ N energy นะครับ อ่า ทีนี้ คำถามคือการที่อันเนี้ย โคจรหนึ่งรอบเนี่ยมันใช้พลังมันมีพลังงานอะไรบ้าง ง่ายๆเลย อ่ะเนี่ยโคจรเนี่ยมีพลังงานอะไรบ้างเนี่ย มันก็มีอะไร พลังงานทั้งหมดมันก็จะคิดจากมันก็จะมีศักย์กับ อ่า ศักย์กับจลน์ใช่ไหมอืม ซึ่งศักย์อันนี้ไม่ใช่ศักย์โน้มถ่วงนะแต่เป็นศักย์ไฟฟ้า เพราะเพราะนี้คือเรากำลังคุยเรื่องเอ่อที่มันเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่ อืม ทีนี้เธอรู้ว่าพลังงานทั้งหมดอ่ะคือ เอ่อ เอ่อ อี เค บวก อี พี อ่ะโน้ตคือ อี พี คือ ศักย์ ไฟฟ้า อ่ะแล้วเรา รู้ว่า อะไร E E K คืออะไรหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองถูกไหม แล้วบวก อี พี คืออะไร อี พี เมื่อกี้ก็คือ เค คิว คิว แล้วกัน เค คิว คิว ส่วน R อืม นะครับ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ เราก็จะรู้ว่า หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองเนี่ย มันจะเท่ากับลบ ke กำลังสองส่วน r แล้วก็ เมื่อกี้เราหามาได้ว่า r เนี่ยมันคือตัวนี้ปะ คือตัวเนี้ย คือตัวนี้ เออ แล้วก็แทนเข้ามา มันก็กลายเป็น หนึ่งส่วนลบหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองลบ ke กำลังสองส่วน ke กำลังสองส่วน mv นะครับ ทีนี้ อ่าพอเราตัดออกมาแล้วปุ๊บก็จะได้เป็น อันนี้เนาะลบหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง เนาะเออ แล้วก็จากที่สมมติเรามีรูปนี้อีกทีหนึ่งเรามีรูปนี้ สูตรเมื่อกี้เลยคืออะไร เอ็ม วี อาร์ เท่ากับ เอ็ม เอส ส่วนสอง พาย ถูกไหม เอ๊ะตรงนี้เราเห็นอะไรที่มันเหมือนกันบ้างปะ มันมีตัว v ใช่ไหมตัว v เท่ากัน ฉะนั้นสมการที่เรามาเทียบได้ สิ่งที่เรามาเท่ากันได้มันคือตัว v ถูกไหม เออ ฉะนั้น v จะเท่ากับ ms ส่วนสอง พาย คูณกับ หนึ่งส่วน rm ถูกไหมเออ เอ่อ เอาใหม่ดีกว่า ไม่ไม่ไม่อ่ะสมมติเราเทียบอย่างนี้อาจจะง่ายกว่าดีกว่า คือเดี๋ยวนะ อ่า เราสามารถเทียบมันคือว่าได้ว่า ke กำลังสอง ส่วน mv กำลังสองเท่ากับ ms ส่วนสอง พาย นี่ก็ ke กำลังสอง ส่วน v ก็จะเท่ากับ ms ส่วนสอง พาย อันนี้คือคูณ mv ด้วยนะเออ m กับ m v หรือ v หรือกำลังหนึ่งพอ ทีนี้เราก็จะรู้ว่า v เนี่ยจะเท่ากับอะไร ke กำลังสองส่วน อ่า ms คูณด้วยสองพาย ถูกไหมเออ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยย้ายแทนเข้ามาปึ๊บ แทนเข้ามาในเป็น v ปึ๊บ อ่ะอันนี้คือสมการที่หนึ่งแล้วกันนี่คือสมการที่สอง อ่ะ ขอขึ้นหน้าใหม่นะครับ เอา สองแทน ในหนึ่ง ทีนี้ก็จะรู้ว่า รู้ว่าอะไร อ่ะรู้ว่า แล้วเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง ทีนี้มันก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง m คูณ สองพาย ke กำลังสองส่วน ms ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะทีนี้เราก็จะได้เป็นเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง อ่า ลบหนึ่งส่วนสอง m คูณกับ สี่พายกำลังสอง อันนี้คือกำลังแจกแจงกำลังสองเข้ามานะครับ สี่พายกำลังสอง k กำลังสอง e กำลังสี่ ส่วน n กำลังสอง x กำลังสองนะครับ แล้วก็เอาสองสองกับสี่เนาะ ทีนี้สมการสุทธิแล้วก็จะได้เป็น สอง m คูณ พาย ke กำลังสอง ส่วน ns ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ e นะครับ นี่คือพลังงาน อ่ะแล้วก็ทีนี้ ตัว r มาดูตัว r บ้างนะ ตัว r เนี่ย เอ่อ คือเมื่อกี้ เรามีสมการที่เรียกว่า อ่า สอง พาย ke กำลังสองส่วน ns เท่ากับ v ถูกไหม อันนี้สมมติเราที่เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วเราก็จะมีอีก สมการหนึ่งก็คือ r เท่ากับ ke กำลังสองส่วน mv กำลังสองอันนี้อาจจะไม่ต้องเทียบแล้วนะว่ามันมาจากอะไร อ่ะ แล้วก็ทีนี้ เอ่อ เราสามารถเปลี่ยนให้สมการที่สองเนี่ยกลายเป็นสมการที่สามก็คือเอา v กำลังสองเนี่ยเท่ากับ เอ่อ ke กำลังสองส่วน mr นะครับให้เป็นสมการที่สาม ทีนี้เอา หนึ่งแทนในสาม นะครับ เราก็จะรู้ว่า อะไร เอ่อ v กำลังสองเท่ากับ ke กำลังสองส่วน mr ทีนี้จะรู้ว่าสอง พาย ke กำลังสองส่วน ms ทั้งหมดกำลังสองอีกทีหนึ่ง จะเท่ากับ ke กำลังสองส่วน mr ทีนี้ เราก็ กระจายกำลังสองเข้าไปเนาะ ก็จะกลายเป็น สี่ พายกำลังสอง k กำลังสอง e กำลังสี่ส่วน n กำลังสอง s กำลังสองเท่ากับ ke กำลังสองส่วน mr นะครับ อ่ะเทียบหน้าใหม่ เออ เราก็จะรู้ว่า ไอ้ตัวเนี้ย มีตัวอะไรตัดกันได้บ้าง e กำลังสองนี่เหลือ e กำลังสองเนาะ r ได้ไหม r ตัดไม่ได้ เออ r r ไม่ควรตัด r ตัดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้ถูกไหม อยากรู้ไงเออเราเราจะตัดไปทำไมถูกไหมเออ ทีนี้ มันตัด e ได้ มันตัด k ได้ไหม เออมันตัด k ได้เดี๋ยวตัวหนึ่ง k ตัด k ได้ แล้วก็ทีนี้อ่ะขอรวบรัดเลยแล้วกันเนาะ มันจะได้เป็นอะไร มันจะได้เป็น R เท่ากับอะไรเอ่ย K E กำลังสองส่วน M K กำลังสอง E กำลังสี่ สี่ พายส่วน M S อ่ะเอาใหม่ K กำลัง K E กำลังสองส่วน M K กำลังสอง E กำลังสี่ สี่พายกำลังสองส่วนด้วย N กำลังสอง S กำลังสองนะครับ ทีนี้มันก็ตัดกันหมดเนาะ จะได้ทีนี้เราจะรู้ว่า R จะเท่ากับอะไร S กำลังสองส่วน K M คูณสี่พายกำลังสอง E กำลังสองนะครับ แล้วก็ n ข้างนอก n กำลังสองแล้วก็ทีนี้จะรู้ว่าอะไร อ่า สมมติเขาอยากรู้ความยาวอันเนี้ยคือรัศมีใช่ไหมสมมติอยากรู้ความยาว เอ ศูนย์ มันก็คือการเอา R เท่ากับ n กำลังสอง เอ ศูนย์ ส่วนด้วย z นะครับ มันก็ได้เป็นอะไร ก็ได้เป็น r เท่ากับ n กำลังสอง เอ ศูนย์ ส่วนด้วย ศูนย์จุดเก้า จะสัก ศูนย์เก้าสองห้า อังสตรอมนะครับ อันนี้คือหน่วยอังสตรอมเออนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีสูตรจำนิดนึงเนาะ คือสมมติเราอยากจะหาหาพลังงานของ H อะตอม เราใช้อันนี้เลย หนึ่งสามหนึ่งสองส่วน z ส่วน z นะครับ ส่วน z กำลังสองเออครับ เราใช้อย่างนี้เลย แล้วถ้าเราจะหาพลังงานของ Fe บวกนะครับ เราก็จะใช้ลบ สิบสามจุดหก ส่วนส่วน z กำลังสองนะครับอ่านะครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ คลิปหน้าจะมาเรียนเรื่องการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับ ก็เอ่ออย่าลืมทบทวนกันเยอะนะครับ ขอบคุณครับ